สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟัง ดูกำลังของตัวเองเป็นหลัก ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรวันนี้ของแอดเป็นไงบ้างนะคะ หุ้นทั้งวันให้เด่น เก้าแปด นะคะ ก็จะมีเจาะนะคะ เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็เด้งแปดเนาะ อันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ ใครตามสูตรนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูลาวสตาร์หลุดนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจวันนี้ก็หลุดนะคะ ต้องขอโทษขอไปส่วนฮานอยพิเศษของเรานะคะ ฮานอยพิเศษ เข้าตัวเด่นสองนะคะ สองนี้เด้งนะคะ ในในสูตรมีสองศูนย์นะคะ เข้ามาสี่สองศูนย์แล้วก็สองสี่ สองนี้เด้งไปนะคะ ส่วนปกตินี้เด้งสุดๆนะคะ เพราะว่าเข้าตัวเจาะศูนย์เก้าเข้ามาสามเก้าศูนย์แล้วก็แตกตัวเจาะด้วยนะคะ สามเก้าศูนย์ ศูนย์เก้านะคะ แตกสามตัวนะคะ สองตัว ส่วนสี่ตัวนี้ผิดนะคะ เพราะว่าแม่เล็บเจให้หกสามศูนย์เก้าเข้ามาห้าเนาะนะคะ อันนี้ก็ดีใจกับทุกคนที่ตามสูตรฮานอยนะคะ เพราะว่าเราแตกสามตัวสองตัวเนาะ วี ไอ พี หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ มาดูของพรุ่งนี้กันค่ะ พรุ่งนี้หุ้นทั้งวันให้เด่นสองเก้า จับคู่ให้นะคะ สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า เก้าเจ็ดนะคะ สามสองศูนย์ สี่สองห้า เจ็ดสองเก้าค่ะ มาต่อกันที่ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เอาเอาลาวสตาร์ก่อนเนาะลืมนะคะ ลาวสตาร์นะคะ ให้เด่นแปดหก แปดหนึ่ง หกหนึ่ง สี่เจ็ด สี่ห้า เจ็ดห้า หนึ่งแปดหก สี่แปดหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง ห้าสี่เจ็ด แปดสี่ห้า หกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งแปดหก แปดสี่ เอ้ย แปดห้าสี่เจ็ด สี่เจ็ดหกหนึ่งนะคะ เด่นแปดหก จะอ่านข้ามอีกละ อ่ะลาวพัฒนาค่ะพรุ่งนี้มีลาวพัฒนาเนาะโอ้ยมาเล็บเจง่วงมากนะคะทุกคนอ่านผิดอ่านถูกก็ดูตามที่แอดทำให้ละกันนะคะ ลาวพัฒนาเด่นศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ห้าสี่ เก้าแปด เก้าสอง แปดสอง สี่ศูนย์ห้า เก้าศูนย์สี่ แปดห้าสี่ สองเก้าแปด ศูนย์เก้าสอง ห้าแปดสอง สองสี่ศูนย์ห้า ศูนย์สองเก้าแปด เก้าแปดห้าสี่ เด่นศูนย์ห้านะคะเวลามันไม่ตรงกันกับเมืองไทยเนาะมาเล็บเจก็ง่วงนะคะทุกคน อ่ะมาต่อกันนะคะ มาเลนะคะเด่นศูนย์หก ศูนย์สอง หกสอง สามเจ็ด สามสี่ เจ็ดสี่ สองศูนย์หก สามศูนย์สอง เจ็ดหกสอง สี่สามเจ็ด ศูนย์สามสี่ หกเจ็ดสี่ สามสองศูนย์หก ศูนย์สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดหกสอง เด่นศูนย์หกนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจเด่นหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ เก้าสี่ เจ็ดหนึ่งหก ศูนย์หนึ่งเจ็ด เก้าหกเจ็ด สี่ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์สี่ หกเก้าสี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่งหก หนึ่งสี่ศูนย์เก้า สี่เก้าหกเจ็ด เด่นหนึ่งหกนะคะ ฮานอยพิเศษค่ะเด่นสองสาม สองหก สามหก สี่ศูนย์ สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ด หกสองสาม สี่สองหก ศูนย์สามหก เจ็ดสี่ศูนย์ สองสี่เจ็ด สามศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสองสาม สองเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์สามหก เด่นสองสาม ฮานอยปกตินะคะเด่นแปดศูนย์ แปดหก ศูนย์หก เก้าเจ็ด เก้าสอง เจ็ดสอง หกแปดศูนย์ เก้าแปดหก เจ็ดศูนย์หก สองเก้าเจ็ด แปดเก้าสอง ศูนย์เจ็ดสอง เก้าหกแปดศูนย์ ศูนย์สองเก้าเจ็ด แปดเจ็ดศูนย์หก เด่นแปดศูนย์ค่ะมาต่อกันที่ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่ง ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะให้เด่นหกสาม หกเก้า สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ศูนย์ห้า เก้าหกสาม เจ็ดหกเก้า ศูนย์สามเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดห้า สามศูนย์ห้า ศูนย์เก้าหกสาม หกห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์สามเก้า เด่นหกสาม ครบแล้วนะคะขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้าขอให้สูตรแอดเข้านะคะขอให้ทุกคนโชคดีมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ